สวัสดีค่ะ พบกับย่าต้อยพิมพันธ์วงศ์สนิทค่ะ วันนี้ย่าต้อย มาสานนก ด้วยใบมะพร้าวนะคะ มาดูความแตกต่างระหว่างใบมะพร้าวแห้งกับ ใบมะพร้าวสดค่ะ วันนี้ย่าต้อยจะทำใบมะพร้าวแห้งนะคะ มาดูค่ะ แตกต่างยากง่ายยังไง ตามต้อยมาเลยค่ะ ย่าต้อยจะบอกว่า หลังจากที่ ไปเอา ใบมะพร้าวสดๆมาจากพะเยาละ อีกส่วนหนึ่งก็เริ่มแห้ง แต่พอเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย สีของมันก็จะเป็นลักษณะ กระด่างกระดำ มีทั้งสีเขียว สีเทา สีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลแก่ พอทำไปมันก็จะมีความรู้สึกว่า ใน บางช่วงที่เราทำไปเราสานไป มันก็จะมีความกรอบ แล้วมันก็จะแตกง่าย ทำยังไงหรือเปล่าคะ ย่าต้อยก็เลยต้อง เอามาแช่น้ำแล้วก็เอาไปทำใหม่ค่ะ อยู่ในสภาพของ ใบมะพร้าวแห้ง แต่ก็มีความนิ่ม มาดูย่าต้อยทำไง นี่ค่ะ ย่าต้อยเลือกมาแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะคือ ใบมะพร้าวที่มันแห้งแล้ว ถ้าเราเอามาทำเลยเนี่ย มันก็จะกรอบ พอกรอบปุ๊บมันก็จะแตกหักเสียหาย เราก็ต้องย่าต้อยเลยต้องเอาไปแช่น้ำ เพื่อให้เกิดความนิ่ม ค่ะพอแช่น้ำแล้วนะเขาอิ่มน้ำแล้วเขาก็จะมีจุดสีน้ำตาลเข้ม ที่น้ำเข้าไปเยอะหน่อย อันไหน ถ้ามันไม่อมน้ำมากก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน นี่ค่ะ มันจะนิ่มนะคะ แห้งแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องทิ้งค่ะ มันก็ยังใช้ได้ค่ะ ตอนไปเด็ดมาใหม่ๆเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะคะว่าด้านในของใบอะค่ะ มันอาจจะมีพวกเพี้ยสีขาวๆอะค่ะ ให้เอาออกก่อนนะคะ ลูดออกไปก่อน เช็ดทำความสะอาดก่อน จะเก็บให้มันแห้ง พอเราจะเอามาใช้ เราก็เอาไปแช่น้ำ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราจะ สามารถเก็บไว้ใช้ได้หลายๆโอกาสหลายๆงานค่ะ ค่ะเราต้องเอา แส้ตรงกลางเนี่ยออกก่อนนะคะ ใช้คัตเตอร์เนี่ยแหละค่ะ วันนี้เสียงอาจจะไม่ชัดเจนนะคะเพราะว่า ไมค์ของย่าต้อยเสียค่ะ ถ้าใบขนาดมันใหญ่ ใหญ่ไปเนี่ย ก็ให้ตัดเล็มออกนะคะ ให้ทั้งสองใบมัน เส้นเท่าๆกันนะคะ เวลาเราสานเวลาเราสอด มันก็จะ ทำให้ smooth ไม่ติด เพื่อนๆ อยากติชมมีคอมเมนต์ ส่งถึงย่าต้อยได้นะคะ แนะนำได้ค่ะ ค่ะตัดตรงหัวทิ้งนิดนึง นี่ตรงปลายใบนะคะ ให้ยาวพอประมาณค่ะ เราจะใช้แค่2ใบนะคะ2เส้น ใบแรกนะคะ อันนี้ต้นใบ อันนี้ปลายใบ ค่ะจับอย่างนี้นะคะ หมุนค่ะ เอาด้านขวาเข้าไว้ใต้ สอดเข้าไปด้านใต้ของมือซ้ายนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อีกเส้นหนึ่ง ค่ะอันนี้หัวใบนะคะ สอดเข้าไปในห่วงที่เราทำไว้ค่ะ คู่ประมาณนี้นะคะ ค่ะใช้มือซ้ายจับนะคะนี่คือ เส้นที่2จับตรงนี้นะคะ อ้อมลงไปข้างหลังของเส้นแรกค่ะ แล้วก็ ผ่านขึ้นมาข้างบนของเส้นแรก คือเส้นนี้นะคะ แล้วก็อ้อมกลับไปในห่วงที่เราทำ ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วตวัดกลับมาค่ะ ใช้นิ้วโป้งซ้ายจับไว้นะคะ จับไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้คือห่วงแรกของเส้นแรกนะคะ ค่ะนี่ค่ะห่วงแรกของเส้นแรก และอันนี้ก็คือของเส้นแรก ค่ะจับปลายนี้ค่ะสอดเข้าไปในห่วงของตัวเอง ดึงเข้าไป เอาไปรวมอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วจับไว้ค่ะ มือขวานะคะจับไว้เปลี่ยนปล่อยมือนิ้วซ้ายนะคะมือซ้ายมาจับตรงนี้แทน สำหรับตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดนะคะเราค่อยๆดึง ค่อยๆดึงนะคะ เราจะเห็นว่าพอเราเอาไปแช่น้ำแล้วนะคะเขาจะมี ความเหนียว ความนุ่ม จะไม่กรอบไม่แตกนะคะ เราดึงทั้ง4เส้นค่ะค่อยๆดึงค่ะ ดึงพร้อมๆกันนะคะค่อยๆค่ะ เพราะว่าส่วนนี้มันจะเป็นส่วนของ ตัวนกค่ะท้องนกนะคะ ให้กระชับนะคะ ค่ะมันจะออกมาเป็นแบบนี้ ด้านนี้ก็จะยาว ด้านนี้ก็จะสั้น นี่คือตัวของนกนะคะ นี่คือท้องนก นี่คือด้านหลังของเขา ด้านที่สั้นก็จะเป็นหางนะคะ ด้านที่ยาวก็จะเป็นหัวค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะตรงด้านหลังเนี่ยค่ะหลังของนกนะคะ เราจะช่วยกรีดโดยใช้ปลายของคัตเตอร์ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะกรีดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะใช้อันนี้นะคะ สอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไปเลยค่ะ ดึงค่ะ ดึงให้ผ่านเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เขาชิดกันค่ะ ถ้าช่วงไหนโปร่งก็ดึงนะคะ ถอดค่ะ นี่เราจะมากรีดด้านนี้บ้างนะคะนี่คือด้านหลังนกนะคะ จะมากรีดตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะสอดตัวนี้นะคะสอดเข้าไปเลยค่ะ เขาก็จะมาอยู่ด้วยกันนะคะ เหมือนกันค่ะทั้งหัวและหาง นี่คือตัว จะเป็นแบบนี้นะคะกลับด้านค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วใบข้างบนนี่ค่ะ พับขึ้นนะคะ พับเข้าไปข้างในค่ะ เส้นล่าง พับขึ้นมาข้างบนทับไปเลยนะคะ ค่ะ เส้นบนนี้นะคะ ม้วนกลับมาค่ะ ให้ชิดตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ม้วนกลับมา ให้ด้านล่างให้ตรงนี้ค่ะชิดตรงนี้เลยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะไม่พอดีค่ะ และเส้นนี้ก็ม้วนทับลงมาเลยนะคะ ค่ะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะพอเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ตัวนี้เขาจะซ้อนทับกันอย่างนี้นะคะ ข้างบนเนี่ยค่ะ พับลงนะคะ ข้างล่าง พับลงตรงกลางค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ด้านบนนี้เส้นบนนี้ค่ะ พับขึ้นไปนะคะ ให้ริมตรงนี้ ให้ริมตรงนี้ค่ะ พอดีกับตรงกลางนี้นะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดันม้วนไปข้างหลัง ค่ะ เสร็จแล้วก็ ม้วนกลับมา จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ ดันม้วนไปอีก ด้านหลังอีกนะคะ ค่ะ พอม้วนไปข้างหลังเสร็จแล้วเราก็จะพลิกค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เปิดตรงนี้ขึ้น ตรงนี้ จะมี ที่สำหรับให้เราสอดลงไปเลยค่ะ นี่คือปีกข้างหนึ่ง ค่ะ ทีนี้ก็จะเหลือตรงนี้นะคะ เหลือเส้นเดียวพับขึ้นไปเลยค่ะ ค่ะขอบให้ตรงกับ ยอดแหลมเลยนะคะ เพราะมันจะม้วนได้พอดีค่ะ ม้วนไปข้างหลัง แล้วก็ดันม้วนกลับมาข้างหน้า ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัวนกแล้วนะคะ ดันม้วนกลับไปข้างหลังอีกค่ะ ทีนี้เราก็พลิก ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เปิดดูค่ะ มันจะมีที่เรากรีดสำหรับสอดครั้งแรกไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สอดปลายเข้าไปเลยค่ะ นี่คือปีกที่2แล้วนะคะ นกเสร็จแล้วค่ะ นกเป็นตัวแล้วนะคะ สีสันเขาก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งปกติแล้วเราจะใช้ ใบสดคือสีเขียว นี่เป็นสีน้ำตาล น้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลเหลือบนะคะ ค่ะ น้ำตาลอ่อน น้ำตาลแก่ ค่ะ น่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ สีก็สวยด้วย ทีนี้เราก็จะมาแต่ง ปีกกับหางเขานะคะ ย่าต้อยจะใช้กรรไกรซิกแซกค่ะ หางเขาก็น่าจะยาวกว่านะคะ เสร็จแล้วนะคะ นกของย่าต้อยเสร็จแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจ ย่าต้อยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ย่าต้อยด้วย จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ